สวัสดีครับ พบกับผมครับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับ วันนี้มาวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์น่ารุ้นในเรื่องของฟุตบอลตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำตลาดสดสดสดหลังตามตำราครับและตบท้ายด้วยในเรื่องของเลือกเชียร์ฝั่งใดนั้นให้ดูทางด้านท้ายคลิปเลยนะครับ 2 in 1 ก็ต้องบอกได้เลย นะครับก็เป็นแบบนั้นส่วนพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เข้าร่วมบ้านสีเขียวของโค้ชปื๊ด ไม่ใช่ปัญหาครับทางเข้าบ้านสีเขียวอยู่ตรงใต้คอมเมนต์อยู่ตรงโปรไฟล์หรือตรงปกคลิปครับรหัส6 7ตัวครับเอานิ้วจิ้มเข้าไปดูได้เลย เข้าบ้านสีเขียวได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะครับในนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบเตะฟุตบอล90นาทีครับ ก็มี ผมมีทุกรูปแบบเลยแต่ที่สำคัญครับ บอลมันแตกครับผมแบบนั้นนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ทิ้งขิงเลยครับสูงแรกตามตำราฟุต ตลาดสดแรกตามตำราไม่มาย้ำตลาดสดหลังนั้น16 17คู่15 16คู่ทุกค่ำคืนไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอน10กว่าคู่แน่นอนค่ำคืนที่ผ่านมาครับมีผิดพลาดไป 2-3 ไม้ที่เหลือ11 12 ไม้ครับก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบสดชื่นครับสวยจัดๆเลยทีเดียวครับบวกลบคูณหารครับกำไรกันเลย และพบกันรหัส6 7ตัวอย่าลืมนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ1คู่วันนี้ พาไปดูในคลิปที่2กันแล้วครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้ครับวันที่22ครับพาไปดูในศึกยูโรป้าลีกครับในรอบเที่ยงคืนตรงครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของ FC วิกตอเรียพาเซนครับเปิดบ้านพวกเขารับการมาเยือนของ Hearts of Midlothian คิกออฟเที่ยงคืนนะครับผลงาน10เกมล่าสุดเป็นยังไงครับทางด้านของ FC วิกตอเรียพาเซนนั้นชนะคู่แข่งไปถึง7เสมอ2แพ้1ครับในทุกรายการครับออกสูงแรกไป7ครั้งออกสูงเต็มเวลาไป6ครั้งพวกเขาทำได้ดีครับ90นาทีการันตีกันมี2ประตูไป7เกมจาก10เกมที่ลงแข่งผลงานล่าสุดครับทางด้านของ ไดนาโมเชลทางด้านของ FC วิกตอเรียพาเซนนั้นนะครับทำผลงานได้ร้อนแรงเหลือเกินครับบุกไปเอาชนะทางด้านของดินาโมเชลเก้บูเตโจวิดไปถึง3-0ครับขาดรอยครับเด็ดขาดจริงๆยอดเยี่ยมฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน นะครับ และพวกเขาเองนั้นก็ต้องบอกว่าครับไม่แพ้ใครมาแล้วสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมาแล้วติด8เกมติดต่อกันทุกรายการล่าสุดเลยทีเดียวครับและจาก10เกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวคิดดูนะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆครับไว้ใจได้จริงๆครับร้อนแรงผิดกับทั้งฝั่งพวกเขาครับทางด้านของผู้มาเยือนครับ Hearts of Midlothian พวกเขาผลงาน10เกมล่าสุดนั้นมีสกอร์ในครึ่งวันแรกไป8เกมครับออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป8เกมเลยทีเดียวและการันตีกันมี2ประตูไปถึง 90% ผลงานในการมีประตูของ Hearts of Midlothian ในการลงเล่นเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ10เกมหลังสุดนั้นแตกต่างกันครับชนะ1เสมอ3แพ้ไปถึง6เกมเลยทีเดียว นะครับและพวกเขาเองครับมีผลงานที่ฟอร์มที่แตกต่างมากทางด้านของ Hearts of Midlothian นั้นนัดล่าสุดนั้นก็บุกไปพ่ายแพ้ฟัสเคิร์กไป2-0ทำประตูไม่ได้ นะครับจึงทำให้พวกเขานั้นครับจาก8เกมล่าสุดนั้นไม่ชนะใครเลยครับเป็นการเสมอไป3แพ้ไปถึง5เกมครับและจาก10เกมนั้นชนะไปเพียงแค่เกมเดียวคิดดู ผลงานย่ำแย่มากๆลักนะครับในเรื่องของกำแพงวันนี้ครับ กำแพงวันนี้ครับจากเมื่อวานเปิดมากำแพง1ชั้นวันนี้ขยับเป็นกำแพง 1.25 ชั้นเลยทีเดียวครับให้ความสำคัญกับ FC วิกตอเรียพาเซนอย่างมากๆเลยครับเจ้าบ้านให้ดูดีกว่าวันนี้ FC วิกตอเรียพาเซนครับให้ดูดีกว่าจากสื่อต่างประเทศครับมองว่าดูดีกว่ากำแพง 1.25 ชั้น จ่ายน้ำหนักพูครับ จ่ายน้ำหนักพูให้ทางด้าน FC วิกตอเรียพาเซนอยู่ที่ 1.38 ครับ จ่ายน้ำหนักพูเสมอ 4.50 สูงมากๆ และจ่ายน้ำหนักพูทางด้านหลังบ้านพวกเขาครับ อย่าง Hearts of Midlothian อยู่ที่ 7.00 ครับ แล้วนะครับ ในน้ำหนักพู 1.38 ครับ ของบอลที่ดูดีกว่ากำแพงมีกำแพงที่ 1.25 ลูก และจ่ายน้ำกำแพง 0.83 ราคาพูนี้ ราคากำแพงนี้ ราคาน้ำหนักพูแบบนี้ เป็นน้ำหนักนะครับ ราคาพูที่จะเอาชนะกำแพงนี้ไปได้ครับ พยายามทำ2ประตูครับ รวมไปถึงน้ำหนักคูณเสมอเต็มเวลา 4.5 ครับ สนับสนุนการมีสกอร์อย่างแน่นอน ดังนั้นคู่นี้ครับลุ้น 2 เมตรจากทางด้าน FC วิกตอเรียพาเซนอย่างไม่น่ามีปัญหาครับพูและน้ำหนักพูของหน้าบอลรองอย่าง Hearts of Midlothian ด้วยผลงานก็ดีครับ จ่ายอยู่ที่ 7.0 และผลงานที่ไม่ชนะใครเลยแบบนี้ แน่นอนครับ 7.0 แบบนี้เสีย 2 ประตูเป็นอย่างต่ำมีโอกาสเสียแล้ว ดังนั้นคู่นี้รุ้นไปทางด้านครับ ในส่วนของไม่สูงแรกครับ ตลาดสดแรกครับ เชียร์ได้เลยไม่มาย้ำหลังและหน้าบอลครับ ผมยังเชื่อมั่นครับ ฟอร์มร้อนแรงอย่าง FC วิกตอเรียพาเซนครับ ด้วยกำแพง 1.25 ให้เชียร์หน้าบอลไปทางฝั่งของ FC วิกตอเรียพาเซน นะครับ สูงแรกย้ำหลัง ตลาดสดแรกไม่มาย้ำหลัง และเชียร์หน้าบอลในหน้าของเจ้าบ้านครับโค้ชปื๊ดเชียร์ไปทางด้าน FC วิกตอเรียพาเซน2ลูกไม่น่ามีปัญหา ส่วนท่านใดครับสนใจที่มันมีมากกว่านี้ผมโน้ตไว้ให้แล้วในบ้านครับสีเขียวเข้ามาดูกันได้ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ก่อนจากการวันนี้เชียร์บอลให้สนุกมีความสุขทุกผู้ทุกคนเฮงๆปังๆทุกค่ำคืน สวัสดีครับ